สวัสดีพี่ครับ <laughs> นี่คันนี้น่าสน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมันคือรถขุด
มันคือรถขุด008ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเลยครับนี่ก็จะเป็นรถขุดนะครับรุ่นเล็กสุดของคูโบต้าครับ
ครับ อ๋อครับ
เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อ2 เดือนนะครับ
ครับ
ก็เหมาะทั้งงานสวนแล้วก็งานเกษตรนะครับเพราะว่าด้วยมีฐานล้อครับฐานล้อที่เป็นแท็กยางครับแล้วก็
ครับ
หดแคบสุดได้70 เซนครับแล้วก็กว้างสุด86 เซนนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของโครงหลังคาก็จะเป็นโครงหลังคานิรภัยครับสามารถ
อืม
พับหลังคาได้จะเหลือ165 เซนครับสามารถเข้าลิฟต์ได้
อืม
แล้วก็เข้าไปทำงานในสวนได้
ครับ
อย่างเช่นใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
เราจะไม่โดนกิ่งทุเรียนเงี้ยสมมติทุเรียนเลย เราจะไม่โดนกิ่งทุเรียนให้เกิดความเสียหายพอเราไปปั้นโคกหรือเราไปล้มตออย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
เราก็จะเดินไปในท่านี้
ครับ
พอไปถึงเราก็จะพับหลังคาขึ้นครับ
ครับอ๋อ
เพื่อความปลอดภัย จากโครงหลังคา safety ด้านบนใช่ครับ
ครับ บุงกีพี่กี่คิว
บุ้งกี่25 เซนครับ
ขนาดถ้าตีเป็นคิวก็0.001 <laughs> มันเล็กมาก <laughs> อืม
ใช่ใช่มันเล็กมากเพราะว่า ออกแบบมาด้วยเนี่ยแหละครับในทำงานพื้นที่แคบแล้วก็
อ๋อ
งานพวกวางท่ออย่างเงี้ยครับระบายน้ำรอบหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็หลังบ้านเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับเครื่องยนต์มันกี่สูบพี่ตัวนี้
เครื่องยนต์3สูบ4จังหวะครับ
สามสูบ
719 ซีซีครับ
ถ้าตีเป็นแรงม้า
10 แรงม้า
ประมาณสิบ
10.1 ครับ
ประมาณ10.1
ใช่ครับ 10.1 ครับ
ครับ โอเคน่าสนมากอันนี้พี่จะให้ผมขับใช่ไหม
ทดลองได้เลยครับ
หรือ เหรอ
test ได้เลย
ขับเหมือนพวก KX พวก
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
control อะไรเหมือนกันครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ track ครับ ถ้าปกติตัวนี้จะเป็นใบมีดคือถ้าเราปรับ
อันนี้
track เราจะใช้ตัวนี้มาฝั่งนี้แล้วก็
ครับเหยีย
กดตัวนี้แล้ว
อ๋อ
track จะเข้ามาทีละข้างนะครับ
ครับ ก็ control ใบมีด
อันนี้ใบมีดครับ
ใบมีด
อันนี้คันเร่งครับ อันนี้เดินหน้าถอยหลังอันนี้ก็ control ปกติครับ
คันเร่งอ๋อ ครับ
งั้นเชิญพี่ขึ้นนั่งเลยเดี๋ยวผมแนะนำต่อ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะทดลองพาพี่ทดลองขับจริง นะครับ
โอ้โห ชอบมากเลยอะ
โอเคครับในตำแหน่งนี้นะครับฝั่งด้านขวามือพี่เนี่ยจะมีกุญแจเปิดสวิตช์นะครับเห็นไหมฮะอยู่ด้านข้างหัวเข่าใต้หัวเข่าลงไปโอเคครับบิดสวิตช์กุญแจเหมือนรถยนต์นะครับพี่
นี่ ครับ
โอเคครับต่อไปจะมี safety อีกตัวหนึ่งนะครับ safety จะเป็นตัวสีแดงตัวนี้ครับผลักลงมาครับเพื่อที่จะปลดล็อกการทำงานของควบคุมต่างๆนะครับทีนี้สองมือนะครับซ้ายขวาโอเคครับจับถูกต้องครับตัวนี้จะเป็นเครื่องควบคุม arm นะครับก็คือคลิปแขนหลังแขน
ครับ
นะครับมือขวาผลักมาด้านหลัง ขุดอ่างนะผลักไปด้านหน้านะครับ ก็คือวาง นะครับมือขวายกขึ้นมาก่อนโอเคครับ ทีนี้อยู่ที่มือขวาอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามือขวาเนี่ยผลักมาด้านซ้ายมือนะผลักมาด้านซ้ายจะเป็นการตักนะเหมือนที่พี่ตีผลักไปด้านขวามือจะเป็นการวางของดินนะครับ
ครับ
มาที่มือซ้ายบ้างครับผมมือซ้ายผลักไปด้านหน้าดูครับ มือซ้ายผลักไปด้านหน้าดูนะจะเป็นการยึด นะผลักมาด้านหลังก็คือการควบคุมแขนเข้ามานะครับ แล้วก็มือซ้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเนี่ยจะเป็นการสวิงตัว
ผู้ใดขับได้ต้องใช้สมอง แยกสมองบ่ออกอะ
ครับ
ใส่ความเคยชิน
ทีนี้เราได้แล้วเมื่อกี้หลักการขุดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะปล่อยมือจากตัวชุดควบคุมชุดแขนตักแล้ว
ครับ
นะครับ ตัวใบมีดนะครับ จะอยู่ด้านขวามือครับคุณพี่ครับ ผลักขึ้นมานะครับ แล้วก็เดินหน้ารถถอยหลังนะฮะจะเป็นเหมือนตัวหนวดกุ้งนะตัวนี้จะเป็นชุดควบคุมเดินหน้าถอยหลัง
อ่า
ผลักไปทีแล้วพร้อมๆกันนะเดินหน้าก็ผลักไปพร้อมกัน
อ่า ยอด ตัวนี้มีอันนี้ไหมพี่เขาเรียกอะไร
มีครับผมก็คืออยู่ที่เท้าขวาครับคุณพี่ครับ
เท้าขวา
ลองปลดล็อกตัวนั้นออกมานะครับ ก็คือยกขึ้นนะปลดล็อกมาลองเหยียบดูครับคุณพี่ครับ ระวังพี่ๆคนที่อยู่ข้างๆด้วยฮะ <laughs> ตัวนี้ก็จะเหมาะกับการเข้าไปทำงานในพื้นที่แคบครับ
ยอด ครับ อันนี้ใช่ไหมพี่ ขับไปเลยใช่ไหมคันเร่งเหรอพี่
คันเร่งนะฮะจะเป็นตัวนี้ครับ ผลักมาหาตัวเราจะเป็นการเร่งเครื่องครับ ลองที่ลองจะทดลองขุดจริงดูได้นะพื้นที่ตรงนี้สามารถทดลองขุดจริงได้หมดเลยนะครับ เบาๆนะเบาๆนะรถเราแรงนะครับรถเราแรงนะคันเล็กแต่แรงนะครับ
แปลกว่ะ
คันมันเล็กเปล่า คันมันเล็กอ่ะ พอย่างพอละมั้ง
ลองดัน ดัน
น้องยังไม่ได้ขับไงไม่ใช่ มันหมดเวลาแล้วด้วยเขาเปลี่ยนฐานแล้ว